เคยกอดเคยจูบลูบชม เมื่อค่ำคืนรื่นรมชิดชมฝากฟังเคยไกล ขอขมาลาแล้วไปครองผ้าเหลืองพื้นใหม่นาคศึกออกมาเมื่อใด จะครองขวัญใจแทนผ้าเหลือง เชิญนาคจูบแก้มใครสักคนเพื่อปลอบใจ มัดดนหอมปรางหน้ามนอย่าบ่นอย่าเคือง นาคศึกมาแล้วอยู่บ้านเป็นแมวเชื่องเชื่องเคียงคู่อยู่กับขวัญเมืองให้พ่อเตรียมเรื่องวิวาห์มงคล สร้างความตกลงนิดนึงว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นคือเคารพคุณพระศาสดา ไหว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับนาค ซึ่งคนในสมัยโบราณเมื่อ150 ปีเขาได้กำหนดไว้เป็นตำราในพิธีทำขวัญนาค ด้วยการเรียกให้คนที่จะอุปสมบทได้มารับฟังบุญคุณของผู้ให้กำเนิด บิดามารดาตั้งแต่แรกเริ่มในบทนี้คนเก่าๆเขาเรียกว่าบทปฏิสนธิ เพื่อชี้แจงให้นาคได้รู้ถึงคุณของบิดามารดา และต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่จะกล่าวแนะนำพ่อนาคว่าเมื่อบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ไปแล้วอะไรควรไม่ควรจะกระทำ นั่นคือบทสอนนาค และก็สุดท้ายที่จะทิ้งท้ายในวันนี้ก็คือการเรียกมิ่งเชิญขวัญอันเป็นพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดเป็นประเพณีนิยม ที่กระทำกันติดต่อกันมากว่า150 ปีต่อจากนี้ก็ขอเชิญพ่อนาคได้สดับตรับฟัง3เรื่องราวในพิธีทำขวัญนาค ในระหว่างที่รับฟังพิธีกรรมพ่อนาคก็ขยับพลิกซ้ายพลิกขวาได้ตามสะดวกจะยิ้มกับลุงก็ได้หันไปยิ้มกับพ่อกับแม่ก็ได้ หิวน้ำก็ดื่มน้ำ สี บวรวิเศษข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญเทพพยดาเจ้าทุกวิมานเมตเมือง สวรรค์ เทพเจ้าผู้ทรงมหันต์อันเรืองฤทธิ์ ที่อาศัยสิงสถิตอยู่ในจักรวาลจงมาช่วยอวยพรเพิ่มโพ ที่สมภารแห่งพ่อนาคให้พ่อพิญโยโสภาคเจริ นพ้น